Happy Camper Skill Book ค่ะ เอาละทีนี้มาดูแบบฝึกหัด แบบฝึกหัดเป็นอย่างไรมีดีอะไรนะคะ เขาบอกแล้วว่าฝึกภาษาผ่านแบบฝึกทักษะ ฝึกอย่างไรบ้างนะคะ ใน Skill Book นั้นมีนะคะสี่ส่วนก็คือส่วนที่เรียกว่า Language Lord นะคะ Picture Talk Happy Reader แล้วก็ Word Work มาดูเลยนะคะ Language Lord มีอะไรบ้าง Language Lord ก็คือเป็นการฝึกภาษาโดยรูปคำศัพท์นั่นเอง ทบทวนคำศัพท์ว่าหน้าตารูปแบบนี้มันเป็นคำว่าอะไรนะ อันนี้คือเฉลยเหมือนกันค่ะ คุณครูก็จะได้เฉลยแบบนี้ไปด้วยเหมือนกันนะคะ แต่ของเด็กจะไม่มีตัวสีแดงๆนะคะะจะเห็นได้ว่า อ๋อ ถ้าเห็นหน้าตานี้คือเจ้า frog นะมันขาดตัวอะไรไปนะ เด็กๆก็เติมนะคะ นี่คือประเภทของ language lord นะคะ อาจจะมีถามตอบบ้างในระดับที่โตขึ้นก็มีไวยากรณ์ขึ้นมานะคะ เกี่ยวข้องนะคะ ทบทวน ทบทวนซ้ำๆมากมายนะคะตอนนี้มาดู picture talks picture talks คืออะไร picture บอกแล้วรูปภาพ รูปภาพที่มันพูดได้พูดอย่างไร ก็คือบอกให้รู้ว่า อ๋อ ถ้านักเรียนดูรูปแล้วสามารถเอาข้อมูลจากรูปภาพนั้นมาตอบนะคะ มาตอบสั้นๆนะคะ กับสิ่งที่ blank เอาไว้นะคะ อันนี้ก็เป็นเฉลยเหมือนกันนะคะสำหรับคุณครู นี่ก็เหมือนกัน ดูรูปแล้วมาติ๊กซิใช่ไหม ตัวไหนมีตัวไหนไม่มีนะคะ ดูรูปแล้วเป็นยังไง คนนี้เล่นอะไร คนไหนเล่น เอ่อเครื่องมือ โทษที เครื่องดนตรีอะไร นี่ก็เป็น picture talk นะคะ เช่นเดียวกันค่ะ นี่ก็เหมือนกันรูปนี้เป็นอย่างไรนะ คุณแพทย์แกทำอะไรนะคะ ก็ติ๊ก ติ๊กว่าใช่ไหมแบบนั้น เด็กก็สนุกสนานในการดูรูปภาพนะคะ โดยจริงๆแล้วมันคือคำถาม แต่เด็กก็ไม่ได้คิดว่ามันเป็นคำถามนะคะ เด็กๆก็คิดว่า อ๋อ มันเป็นการเติมเต็มตรงนู้นตรงนี้นะคะ ก็จะสนุกเพลิดเพลิน เช่นเดียวกันนะคะ เราไปทานอะไรมีรูปภาพใช่หรือไม่ใช่นะคะ เขาก็จะให้คู่กันไว้เลยว่าหน้าตาแบบนี้นะเรียก milk นะ อันนี้ cookie นะคะ หรือ hot dog อะไรเงี้ย ถ้าให้ติ๊กก็ดูภาพ picture talk เหมือนกันนะคะ picture talk ต่อไป happy reader คืออะไร happy บอกแล้วมีความสุข reader คือนักอ่าน นักอ่านที่มีความสุข จะเห็นว่ายืดยาวเหลือเกินให้อ่านนะนี่ของป หก แต่มาตอบแค่ติ๊ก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 คือสั้นๆ คืออ่านแล้วไม่ต้องมาซีเรียสว่าโอ้มันจะต้องแปลลายสมัยก่อนเราเรียนเนี่ยจะพบว่าประถมเนี่ยโอ้ต้องแปลทีละประโยคทีละบรรทัด แต่อันนี้เขาจะให้จับ main idea นะคะ จับกลุ่มใหญ่ๆนะคะ ฝึกโดยให้อ่านอย่างมีความสุข เช่นเดียวกัน ก็จะเห็นว่าอ่านสั้นๆ แล้วก็มาติ๊กติ๊กติ๊กว่าเดี๋ยวเขียนเลขหนึ่งเลขสองเลขสามตามนั้นนะคะ เช่นเดียวกันติ๊กนะคะ ก็เป็น Happy Reader แล้วก็บูรณาการนะคะ เยอะแยะเลยนะคะ กับเรื่องเรื่องราวต่างๆในชีวิตประจำวันนะคะ นี่ก็ให้วงกลมเอง อันเดียวแค่นั้นนะคะ ก็ Happy Reader เช่นเดียวกันวงกลมนะคะ วงกลมนะคะ Word work word บอกว่าแล้ว word คำนะคะทำงานอย่างไร เช่นเดียวกันนะคะ หน้านี้นะคะ คนนี้นะคะ เอ่อ ที อาร์ weight นะคะ เป็นอะไรนักเขียนต่อไปจากนะจะเป็นอะไรถ้าคนนี้นะคะจะเป็นอะไรเขาก็จะมีหลังจากที่เรียนแล้วนะคะในแต่ละบทนะคะก็สามารถเอา word work นี่ก็จะเป็นตัวสรุปนะคะใน Skill Book เนี่ยหน้าตานะคะจะเป็นแบบนี้เยอะแยะเลยนะคะเพราะฉะนั้น word work ก็สำคัญ